ก็เรียกว่าโคมเพลิง โคมไฟนำชีวิต หรือโคมไฟแห่งความมงคล Special lamp, special lights for Chinese New Year สำหรับตรุษจีนปีนี้เหลือเวลาอีก 2 วันเท่านั้นนะใครที่ต้องการบูชาเดี๋ยวมันจะพลาดไปเนาะ Almost there, 2 day only. If you want to บูชา about special light for this Chinese New Year, you can coming to บูชา by your own. Good than the other way. เพราะเหตุนี้แหละ ปีนี้จะต้องการสวดยาว ยาวกว่าทุกปี นานกว่าทุกปี This year especially than the other year, because my boss said that to blessing chanting for a long time from 29 January 2025 until 27 February 2025 altogether at วัดโพธิเจริญธรรมสุไหงปุยู this place. นี่เป็นเรื่องที่ดี และบอกว่าจะสวดบทใหญ่ๆด้วยนี่มันเป็นยังไงล่ะฮะ My boss said that to blessing about the big lesson or unit for all our lamp this year, especially than the other year, because has a lot of monk to help to blessing chanting, and I want to invite all the Buddhists or all the community coming for blessing about our lamp all together at this place, morning chanting and evening chanting all together from 29 January 2025 until 27 February 2025 นี่แหละมันเป็นเรื่องสำคัญถ้าทุกท่านมีเวลาเข้ามาสวดด้วยกัน ปีนี้จะสวดบทใหญ่ๆแล้วก็ยาวๆด้วยนี่มันเป็นยังไงนี่มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นนะน่าตื่นเต้นเรามาสวดเราก็ได้บุญนะเรามาช่วยภาวนาให้ตะเกียงแห่งชีวิตตะเกียงโชคดีตะเกียงแห่งมงคลตะเกียงนำชีวิตเหล่านี้ เขามี lucky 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 lamp, lucky light, lucky bright for our wisdom our นี่แหละมันเป็นเรื่องที่เราควรยินดีในน้ำจิตน้ำใจเนาะดังนั้นใครมีเวลาก็เข้ามาเด้อเด้อใครอยากจะบูชาก็เข้ามาเด้อเหลือเวลาอีก 2 day only for you to บูชา about special light. สาธุสาธุ